เต้นดิ
ก็ไม่ก็ต้องดูก่อนแล้วค่อยเต้นไง
เต้นเลย
จะเต้นได้ไงถ้าเกิดไม่เคยเห็นนะ
หรือเอาแค่โซโล่ไหม ไม่ได้ เอาฮุกกับโซโล่ไหมจะได้แบบสั้นหน่อย แต่จำฮุกไว้จำฮุกไว้มันจะต่อกัน เอาฮุกถึงโซโล่ โอเค พร้อม ต้องย้อนไปฮุกนิดนึงค่ะพี่เล็ก ได้เลย อ่ะเต้นดิ
ตอนตอนนี้เหรอ
ใช่
ไปไปไป
อ่ะเดี๋ยวพี่นึงย้อนให้พี่นึงย้อนให้
โอเคโอเค
สัญญาสัญญาถอยนิดนึง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเลย ไปไป ขอผู้หญิงด้วยค่ะ ก็เต้นไม่เป็นอ่ะ ก็นั่ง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  จับเอวจับเอวสะบัดสะบัด นั่ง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  สงสาร เอวอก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  หมุนคอหมุนคอมากเรา จบแล้วจบแล้วจบแล้ว เย้ เอาเต้นเหรอจะเต้นก็ได้นะ พอยัง พอยัง พอเถอะ สงสารน้อง เพื่อนบอกเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต อ่ะ ดึงเลยลูก
นี่ค่ะ ไม้ที่แสนสำคัญ
เราจะมาทำการราดน้ำแดง
ไปลงไปนั่งในในนั้นได้เลยครับ
นั่งเลยเหรอ ไม่ยืนเหรอ ไม่ยืนเหรอ ทำไมอ่ะ พูดพูดถอดไม่ถอดแบบ
ถอดรองเท้าไม่ถอดเอา
โอ้ถอดก็ได้
ขอขอขอ volunteer คนนึงค่ะ
แต่ว่าแฟนคลับอยากเห็นนะ
โอ้เลย พี่พี่เก๋ก็ได้พี่เก๋ก็ได้
เอาไปไม่ต้องถอดไป
ขอบคุณค่ะ
มันจะซักออกไหมอ่ะ
กระจอก
พี่ดูด้วยนะว่ามัน
ไม่ออก
slow motion หรือเปล่า
ไม่ออกไม่เอา กลัว โอ้ยเดี๋ยวถุงเท้าด้วยถุงเท้า
เวลาเขานั่งข้างในอยู่แล้ว
อยากมีเพลงเอฟเฟกต์จังเลยอ่ะ มีเพลงแบบ สรุปก็คือไม่ไม่ไม่ผสมน้ำเหรอ
ไม่ผสมไม่ผสม
ไม่ผสมเอาตรงนี้เลย แม่อย่าว่าหนูนะ หนูลืมเอาชุดมาเปลี่ยน
สงสารอ่ะ อันนี้เอาหมดขวดเลยปะ
แล้วแต่ซอนย่าจะการุณา
พี่แอนสัญญาสงสารพี่แอนจะเอาขนาดไหนอะ
แหมสงสารถือมาสองขวดเลย เอาแล้วแต่สัญญาเลยสัญญารักพี่แค่ไหนคะ
ตึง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 
ขอขอเพลงได้ไหมอ่ะพี่อยากมีเพลงมากเลยอ่ะ
มีเพลง
โอ้ my god
สัญญาต้องทำเองเพลง ตอนยากกลัวกลัวเก่งเยอะ
ย่า สัญญา ผ้าอันนั้นมันควรจะเป็นของพี่ มันไม่ควรจะไปใส่ตรงนั้น
พร้อม record นะคะ
พร้อม
record ได้เลยค่ะ รักนะคะพี่แอน
โอ้ยฉันจะเป็นอย่างไรฉันจะมีชีวิต
สงสารสงสารพี่ สงสารพี่
ตอนนี้มันหัวแตก
หัวโต
เอาอีกเหรอ พี่ทีมงานสั่งมา
พี่มุกบอกเอาอีก
พอยัง รัดขานิดนึง
พี่แค่แต่งหน้าหนูเองนะลูกนะ ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่ามันอร่อยดีนะ
มา พี่พี่ทีมงานสั่งมาพี่ทีมงานสั่งมา
สั่งว่าอะไรอีกอะ อะไรอะโอ้โทษทีค่ะมันเข้าตาหนู โอ้ลืมตาไม่ได้
เหมือนหนังผีป่ะ
ถ้าหนูออกมาจากถังนี่คือเป็นหนังผี
สงสารนะ
หนูเหมือนผีไร้บ้านเลยอะ ไอ้ตรงที่พี่เอ๋ชอบ ใช่ตอนนี้ทุกคนห่วงพื้นสตูมากกว่าแอนที่นั่งเปียกน้ำแดงอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้นะคะเราก็โอ้ยสัญญาไปเดี๋ยวพี่มองไม่เห็นแล้วตอนนี้
ปิดเลย
ปิดรายการ
ปิดรายการ
อ๋ออ่าพี่แอนต้องปิดรายการอีกเพราะพี่แอนเป็นคนโดนทำโทษ
โอเค
ฝากผลงานนะคะ แล้วก็โซเชียลนะคะ ของซีรีส์วิน ยี่สิบเอ็ด จัดไป
ค่ะก็ โอ้หนูแสบตาหนูขอกระดาษเช็ดก่อนได้ไหม
ใช่ใช่หนูขอกระดาษมานานแล้ว
ผมยางข้างๆมาเลย
ฉันจะมาแก้แค้นสัญญา
เอาว่ะ
ตาหวาน
ตาหวานเลยค่ะก็ฝาก
จะย่างข้าง
จริงๆก็ฝาก Sweat Live Special ด้วยนะคะอาทิตย์หน้าก็จะเป็นเฟรมกับพี่เพชร
ค่ะ
ใช่ค่ะก็เรามีพวกเรา Sweat เนี่ยผัดกันมาไลฟ์นะคะแต่ว่าคงไม่มีใครมาทำแบบนี้แล้ว เพราะว่า
พี่แอนลงทุนมาก
ตอนนี้ก็คือแบบว่าคนแบบเปียกสุดๆไปเลยนะคะเหนียวมากๆด้วยแล้วก็ฝากพวกเราด้วยนะคะเร็วๆนี้ก็จะมีซิงเกิลใหม่แน่นอน อีกนิดเดียวเท่านั้นพวกเรากำลังแบบ กำลังตั้งใจซ้อมกันอยู่เลยใช่แล้วก็
อืม
มีเพจของสัญญาอย่าลืมติดตามด้วยเพจแอนด้วยนะคะ
แล้วซีรีส์ที่พี่แอนเล่นนะคะ
ถ้าแอน นึงเหนียว ซีรีส์วินยี่สิบเอ็ดเด็ดใจเธอนะคะก็คาดว่าในเดือนพฤษภานี้เนี่ยแหละน่าจะเริ่ม on air แล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามมุมใหม่ๆของ Sweat นะคะก็มีแอนพี่มุกพี่เอ๋พิมนะคะมีโอกาสได้ไปเล่นเรื่องนี้แล้วก็ดูไปเรื่อยก็อาจจะมี member คนอื่นเนี่ยเข้าไปอยู่ในซีรีส์ด้วยก็ได้ต้องรอติดตามนะคะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เพจ Sweat แล้วก็ member ทุกคนแล้วก็รวมไปถึงติดตามซีรีส์วินยี่สิบเอ็ดแล้วก็อย่าลืมรักพวกเราเยอะด้วยนะ บ๊ายบาย ยกหนูเลยเหรอ ยก พวกพี่เขาห่วงศัตรูมากกว่าแอ๊นอีกอะ